โอ้โหมากันสองคนนะครับผม โคตรระแวงเลยนะผมบอกไว้เลยนะ เออเฮ้ย เออกระบอกหัวกันละนิ่งๆไว้เอาขึ้นไปเลยมาหาฟืนเฮ้ยมีหอดฟืน เฮ้ย โอเคครับผมท่านผู้ชม
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วครับผม
เตรียมของก่อนเตรียมไฟก่อนค่ะ
โอเคครับ ครับผมสวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับที่ ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับท่านผู้ชม อ่าผมขอเปิดไฟก่อน นะครับ คือท่านผู้ชมครับ งวดที่แล้วเนี่ยเต็มเต็มครับผม เต็มเต็มแบบไหนยังไงเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ครับผม นี่ครับวันนี้มากับน้องน้ำนะครับผมนะ
ได้ยินข่าวว่าอีหยังก่อน
อันยัง
รถบอกรถแต่ดังมันว่า
แม่นรถเตียดังนี่
มื้อนั้นไอ้อามไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่โกรวยแม่ค้าเพิ่นถาม
เออเออโกรวยนี่ได้ค่าสปอนเซอร์ป่ะครับ บ่ได้ค่าสปอนเซอร์เนาะอ่าบ่เป็นหยัง
เพิ่นถามว่าไปไสก่อที่บ้านบีบแตรเองรถบีบแตรรู้เฮ้ย
นี่ เฮ้ย อีหลีน้ำเดี๋ยวเขาใจเย็นเขาต้องมีสติเด้อมาท่านผู้ชมครับ คืองวดที่แล้ว
ทะเบียนรถ
ที่น้องน้ำไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ผมมากับทางทีมงานคือ รถคันนี้แต่มันดัง เข้าทะเบียนเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วไม่หนำซ้ำไปส่องเลขเข็มไมล์หลักกิโลดูดิกิโลมันก็เลยแล้วล่ะเออกิโลมันก็เลยแล้วมันก็อยู่ประมาณ มันถือว่าเท่าไหร่วะ งวดที่แล้วส่องหลักกิโลใช่ไหม เป็นเจ็ดเก้า นั่น ไม่เป็นไรผมคิดว่าหนูก็แล้วกันนะ นี่ครับ นี่ ครั้งที่แล้วเจ็ดเก้านะ ครั้งนี้เป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ด เจ็ดศูนย์
อ่า
เข็มไม้นะคะท่านผู้ชม
ครั้งที่แล้วเป็นเจ็ดเก้านะ
เอ้า
อ่า
อันที่เหลือเป็นเจ็ดเก้า
ครั้งที่แล้วมันเป็นห้าเจ็ดเก้ายังสักอย่างนี่นะ อ่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์นะโอเคอ่ะโอเคปิดข่าวครับจบข่าว
โอเคค่ะ ฝ่ามือเด้อค่ะ
เอออ่ะโอเคนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามันออกไปแล้วเหลือแต่สี่สองสองสี่ไปเรารีบขอเถอะแล้วเพราะเรามากันสองคน ชวนทิ้นง่ายมากกับมา มาวินกับปาต่อยจะไปไหนอยู่ ไปเฮ้าที่ได้ไป อ่าขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชมเด้อที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กต่อหน้าท่านผู้ชมณจุดตรงนี้เลย นะครับ เออ เออ นี่แหละเป็นอย่างเสียท่านผู้ชมเอาจริงนะ คือ ศาลปู่สะพังแล้ว เนี่ยศาลเก่าแก่เป็นแนะนำ อีหลี ไปท่านผู้ชม อันนี้ก็ เลขคอยนะครับผม
เฮ้ย
เลขคอยเอ้ามันกับเขาได้ล่ะ
ออกได้นี่
เอาออกที่นี่
อือ
มันวะ
ใช่ค่ะ เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดกับสี่สองเอ้า
ฮะ
ทะเบียนรถสี่สอง
ตรงกัน
สี่สองหกสี่สองเก้าเจ็ด
ตรงกันหรือว่าไออาร์มบ่แน่เด้
ท่านผู้ชม ตรงนี้เลยครับผมนะเอาดีๆอีดีนำ
บ่แน่เด้มันอาจจะเป็นค่อยอีกก็ได้เด้นี่
นี่แหละครับสี่สอง
ก็บ่รู้นะคะ
นะครับเฮ้ย ท่านผู้ชมผมได้ยินเสียงนะ ไม่เป็นไรผมผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ อ่านะครับ มีอย่างบริอยู่นี่ มีการมีเจินเนาะ แค่เสียงหันเสียงนี่คอยก็ คอยก็ไอ้นู่นนี่นั่นแล้วนะบางเทีย ขนลุกด้วยนี่ เอาปลาเขาเดี๋ยวเตรียมของนะครับนี่ครับ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก นะ มาขอโชคขอลาภปู่กันงวดงวดนี้นะครับงวดวันที่เท่าไหร่นะ
ว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะท่านผู้ชม
นะครับ ก็อย่าลืมนะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับผมนะ
อืม
ว่าเราไปคิดเอาตรงๆได้กลางคืนมีหนู
รู้บ่
แมนแมนหนู ผี นั่นน้ำ เด็กกันน่ะ นี่เห็นปะ เห็นปะ นี่ไหม
อืม
อืม นะครับไป
ยัง อืม
นั่นท่านผู้ชมหนูหนูไม่เป็นไรหนูนะครับหนู
อย่าไปเอา
ถ้าผมเรียกหนูบ่อยเนี่ยคงจะเป็นหนูเสาหนูหนอมนะ ใช่ไหม
ไปเอาไป
เฮ้ย เออ
ก้าวบนดีกว่า
ขนลุกไปท่านผู้ชมโอเคครับผมตามนั้นครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ทุกท่าน เออ
โอ้ยอย่าบ้าแห้งหลาย เนาะค่ะท่านผู้ชม
<laughs> หยอกเล่นซื่อๆดอกครับผม
มาสองคนกะ
มา อืม
เปล่าอยู่เด้ เปล่าอยู่นะคะ
นะครับ เอาตรงๆนะครับท่านผู้ชมนะ งวดที่แล้วเนี่ยที่ผมนั่งตรงนี้น้องแบงค์ นั่งตรงนี้เนาะแล้วก็มาวินป้าต่อยแล้วก็พ่อทองแหล่ ประมาณเนี้ยคือผมได้ยินเสียง รถมอเตอร์ไซค์แต่ตอนน้องน้ำไม่ได้มา
แมน
เสียงแต่รถวันนี้คอยก็บอกว่า
แต่เห็นคลิปอยู่อืม
คอยฮอดคอยให้ฮอดผีบุญน่ะ เออว่าแบตคอยสิเมิดคอยวางสิ
อืม
มันกับว่าเมิดที่นี่ คอยก็เลยไปเบิ้ง คอยก็เลยไปเบิ้ง ไปดู ซึ่งส่องเลขทะเบียนสี่สองเก้าเจ็ดหรือสี่สองเจ็ดเก้า แล้วก็เลยไปส่องเลขเข็มไมล์อีก รู้แต่ว่าลงท้ายอ่ะเป็นเจ็ดเก้าอ่ะคือเลขเข้าอ่ะเลขเข้าเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขเข้าเต็มๆเลยนะครับ มาขอโชคขอลาภปู่งวดนี้จะมาขอของวันที่ อ่ายังไง
หนึ่งหนึ่งกุมภาพันธ์
หนึ่งกุมภาพันธ์นี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
แมนค่ะ
แล้วก็โปรดใช้ วิจารณญาณ
บ่แมน <laughs> อันนี้ของของ
อ๋ออ๋ออ๋อ
วาอยู่
อ๋อบ่แม่นบ่แม่น
อันนี้ อันนี้ของปู
อันนี้ข่อยเตรียมมาโอเคโอ้ย
เจ้ายี่พีขวดด้วยนุ่มอาม
เอาตรงได้ หิวไรกินของปูใส่แล้วนี่ บ่ไหวครับอืม
อ่ะ
อืม วันนี้มากันแค่สองคนนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าผมชวนทางช่องมาวินป้าต่อยอย่างเงี้ยชวนพ่อทองแหล่ไม่ได้มานะนู่นคาราโอเกะครับผมตามเคย
บ่เพิ่นสถานีเพิ่น
แมนเปิดเปิดเปิดสถานีประจำครับ
เพิ่นมาอยู่สถานี
ส่วนมาวินเนี่ยเดี๋ยวยินข่าวว่าไอ้อยู่ขอกงัว
แม่น
ไปกินยังไปกินมะขามเพียตดดูจังสี่บ่ไหวครับ ถือว่าบ่ไหว <laughs> ไอ้นี่แบบนี้
อุ้ย
บอกเนี่ยถ้าลักษณะนี้ว่าพื้นไปเลยดิ
อุ้ยไอ้อาม
เออ
เขามีไฟบ่นี่
อ้าวนี่อยู่อยู่ข้างในหาเบอร์ดีจ้ะอืมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาขอโชคขอลาภกันเห็นเลยเด้อนี่มาขอเหล็กถูปู แล้วก็ด้วยการเขย่า ซี เอ็ม ซี นะครับผมเนาะไอ้วัตถุนี่มันแปลกกว่าน้ำไม่เป็นไรเราต้องมีสติ
อ่ะจุดเทียน
เวลามาเวลาอย่างเขาต้องมีสติในการขอโชคขอลาภเพิ่นต้องมีสตินะครับ อืม บางทีนะท่านผู้ชมนะ สติต้องมานะครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้จุดไฟใหม่มือเจ้าของมัน
โอ้
โอ้ยตกใจหมดหาขวมเอ้ยอืมอืมเอาตรงๆเด้อคอยกันละแวงให้กันได้เดี๋ยวนี้อีหลีว่าตรงๆเลยไปว่าภาษาบ้านเฮาไปเอาเทียนเสือกดับอีกบัดที่นี่ถ้าเทียนดับเฮ็ดจังไดไปเอิ้นพรมาเอ้ย
หนาซิวหนาขวัญเลยค่ะท่านผู้ชมนมอามแล้วก็
แม่นอีหลี บ่แม่นเฮาต้องเว้ากบเกลื่อนต่อน้ำถ้าว่าเว้ากบเกลื่อนนี่บ่ได้ก็ได้ยินเสียงใบไม้ร่นหน่อยเนาะ
อืมบ่ล่มเด้วันนี้ไม่ลมนะ
เว้อไม่เป็นไร
เฮ้ย ไอ้อามหมอบ่ล่ม
เดี๋ยวเด้อเอาอีเด้อมันมันมันมีหยังบ่มันมันมีหยังมามามาหยังบ่
แต่ว่ามาทำไม เอ้ยล่มบ่
บ่แม่นมันต้องเป็นอีหยังบ่หรือว่าจั่งใดเด้อเนาะลมบ่มีนะ
ไม่มาใหม่เพื่อตีน
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขนลุก พยายามนิ่งๆไว้นะ เราไม่ต้องไปดูอะไรทั้งสิ้น นิ่งๆไว้ โอเคเฮาบ่ต้องไปสนใจอีหยังสักอย่างหนึ่งนิ่งๆไว้เลยบ่ต้องไปสนใจ อืมอ้าวจุดเล็กจุดเล็กใส่ใส่เลยพูดปากได้พูดเลยไปไปพูดเลยปากเลยบอกพูดเลยเดี๋ยวนี้จะเสียงไอ้นกฮ้อง
ปากบ่โต
มีไฟก็ดีเนี่ยครับผมเนาะถ้าเป็นปัดต่อยมานี่ หาว่าเว้าพื้นเท่านี้บ่มีไฟพูนจังสี่จังสันบ่ได้นี่เว้าพื้นจังสี่ฟังมาประจำปีจำแปดเท่าเนาะอืมลองจามเบิ่งเปียง บ่แม่นหรอกครับผมท่านผู้ชม ส่วนไผกับบ่มาน้ำผู้นผู้ผมเออส่วนไผกับบ่มาน้ำ
บ่เพิ่นเพิ่นย้านเพิ่นว่าเพิ่นเป็นสีตื้นๆตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ
อืมแม่น ผมก็เลยว่าก็เลยไปคุยกับน้องน้ำว่าเดี๋ยวเรามากันมากันสองคนดีกว่า เพราะว่า ชวนพ่อทองแหลพ่อทองแหลก็เปิดคาราโอเกะนะครับพ่อทองแหลก็ ทางมาวินก็ได้ยินว่าเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยจะม่านบ่
แม่น
อืมนะครับเดี๋ยวถ้าเพิ่นสิมาเพิ่นสิมาของเพิ่นเอง
แม่น
นะครับผมเนาะมา มาบอกกล่าวนะครับ ไปพร้อม ๆ กันนะครับ กับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก งวดที่แล้วนี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตรงเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์
ว่าเป็นเขาสองงวดติดแล้วบ่ เก้าศูนย์แล้วก็
เออ เออเก้าศูนย์ตรงนี้ ที่ว่าแพ็คไอ้ขยะสิบสี่ มาท่านผู้ชมครับ มาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ
ได้ค่ะ
อ่ะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็กมื้อนี้ผู้ขานุ่มอามคนเดิม น้องนามชาแนลมากันสองคนนะปูเด้อ สองนะปู บอเด้ ร่วมกับปูน้ำปูอยู่เป็นหมู่
เพิ่นอยู่นี่
แม่น
แล้ว
เป็นสามนะปูเนาะอ้าวสามกับปูแหละเออ มื้อนี้ปูเอ้ยตั้งใจมาขอโชคขอลาภปูเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย เลข รถทะเบียนลูกหลานเนี่ยมันเข้าเต็มๆแม่ปูเออมื้อนี้ลูกหลานก็ซ่องอีกทีนึงแล้ว ซ่องทั้งเลขเข็มไม่พร้อม ถ้าสิให้เขากะ กะเอาปังๆเด้อเพราะว่ามื้อนี้ลูกหลานถือมาขอปูสองอย่างก็คือเลขเซียมซี่กับเลขธูปเด้อปูเด้อของงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี่เด้อปูเด้อจัดให้ลูกให้หลานปูสุขูสุคนให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินกันให้ได้หมดหนี้หมดสินกันเด้อปูเด้อสาธุ อืมครับ
อุ้ย
ว่าเป็นหยังท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่า กลางค่ำกลางคืนข่อยก็ฮู้อยู่ดอกว่ามันต้องมีอีหยังหล่น เฮ้อ
อุ้ยเห็นหนู
หนูปะ
หนูแลนซอยไปหั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
หนูอิหยังคือสิ นี่แท้อามแต่ว่าเห็นหนูอีหลีว่าหั่นคือว่า
ฮะ
คือว่ามันแลนหนีจากว่าหั่นเนาะ บ่ฮู้
หนูได้ปะ หนูชิงจังปะ
หนูร้องเพลงม่วนๆนะ
หนูเสา กับพ่อแมนอีก ตัวโน้นทีนี่พอดี
แม่นบ่นี่เห็นมันแลนไปนี่ว่าหั่น
อ้าว อย่าเซมซี่เลย
พี่น้องเชื่อมซี่บ่ สาธุเด้อปูกันเล็ก ลูกหลานเดี๋ยวขอเขย่าเซียมซี่เด้อปู
ก็น้องน้ำอาทิตาฝาดแล้วมั้งว่าเห็นหนู
สามโตตรงๆเด้อปูเด้อหรือสองโตก็ได้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภน้ำปูเด้อปู มามื้อนี้มานำกันสองคนกับปูปลารักษาลูกหลานเด้อปูเด้อสาธุ
สาธุ นั่น หมายแรกครับผมนะครับได้มาหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่
หมายแรกนะลงหมายแรกแล้ว หมายเลขสี่ เอาดีเอาดี
อืม
เฮ้อ คือเก่า หมายเลขหก
สี่หก
เซียมซี่นี่แหกหมันตะซีตะหกเลยนี่ตลอดเลยเดี๋ยวนี่
เนาะเป็นน้ำเซียมซี่บ่
เออ บ่หูเป็นน้ำพ่นเขย่าน้ำแหละเอาลองเบิ้ง เอาไหม เราแว่งตาสารมองอีเด้ อีเด้มองอย่างเข้ามา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียวสอดแจงเล่นวะ
โอ้ย อุ้ยไอ้อาม
โอเคตามนั้นรู้รู้กันอยู่ครับ ไปขยับต่อ
ไม่บอกไง
แมน เข้าใจเข้าใจ พยายามจะนิ่งๆไว้นะผมพยายามนิ่งๆไว้ นั่น
เอา
พี่เกา
เห็นบ่
หก
หก
เซียมซี่นี่คอยต้องบอกมาวินกับปะต่อยแล้วว่าต้องไปเปลี่ยนมาซะแล้ว แหกหมันตะซี่ตะหกจะเหลือเกินนะครับเนาะอีหลี
สี่หกหกหรือว่า
เอากับอีหลีได้หนักอีหลีได้ เฮ้ยเลขหกใหม่มันก็แตกว่ะ
นั่น
สงสัยฝากมาวินป้าต่อยด้วยครับ ไปเหลามาใหม่นะครับ ซี เอ็ม ซี
สี่หกหกหรือว่าสี่หกเก้า
หนูหนูวะ
เก้าเก้า
หนูวะ หนูยังกระดิ่งมันโยกแห้งเลย
ก็นั่นล่ะซี่เมียนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสิลืมเก็บไฟเมียนนั่นนะคะท่านผู้ชม
อืม ไป โอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะเก็บเก็บรถที่
เก็บแล้วเพราะว่าเดี๋ยวลืม
นะครับ แมนเดี๋ยวจะลืมท่านผู้ชม อืม
เพราะว่ามื้อนี้อันเอาอันสัมภาระมาแต่อยู่เฮียนเดี๋ยวเพิ่นสิถามหาอีก
อืม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไปหลอกเทียบที่พอดีหายคนที่วานนะครับ
นั่นล่ะเดี๋ยวสิถามหาอ่ะมื้อนึงนำหานำหาตะกร้าเด้อาม
อืม
อืม
เห็นปะ
เพราะว่าอีกผู้นึงเอาไปผู้นึงก็นำหา
แต่ว่า ตะกร้ามันมีอยู่สองชุดมาแบบนี้
แม่น
สองชุดเออ
ก็ที่เอามาแต่เฮียนไอ้อามมันล่ะที่ว่า
นะครับ
เดี๋ยวรอดูเลขธูปนะคะท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวนำนำไปจากตัวแล้วเบิ่งนี่
สองสอง
สองตัวแล้ว
แม่น
นะครับท่านผู้ชมเนี่ยคอยระแวงเองมันองตรงๆนั่นระแวงอีดีเด้ระแวงแห้ง เพราะว่ามากกันตั้งแต่เด็กๆเขาต้องต้องฝ่าไทย
อืมไอ้อาม
เออ เอา บานที่นี่
มันก็บ่มี
สิเห็นหยัง
เดี๋ยวทาทาเลขธูปก่อน
เห็นยังวะ
เดี๋ยวรอดูเลขธูปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
หรือว่าน้ำ
ผู้ชมอย่าเพิ่งไปใส่เฮ้ย
หรือว่าไอเอาตรงๆเรื่องสารเข้าปูน มันเป็นยังไงก็จะมาตีหากันเลย
แต่ว่ามีไอ้อาม
อืม
มี เอฟ ซี บอกว่าให้หม่างลงทำไมไม่ทำไมไม่พังลงเลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อีหลีเด้ครับท่านผู้ชมบ่แม่นเด้ มันก็เป็นอยู่กับอยู่กับสารปูเพิ่นนั่นนั่นอีหลีนั่น เฮ้ออันนี้เห็นอีหลีน้ำต้นหนาต้นตายเลยนี่บ่ได้มีหยังเลยนี่เอาอีหลี
ข้างหลังมีหยังบ่ทางหลัง
บ่มีหยัง
ให้ไฟฉายไฟฉายคือบ่ส่องมึง
บ่ต้องซ่องบ่ต้องแซงเราเดี๋ยวนี้พูดมีไฟอยู่
โอ้เอาหลังไปพุ่น
อือ นะครับท่านผู้ชมเอาจริงๆนะคือเราเห็นกับตานะครับท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้เลย ตรงนี้เลยนั่นเห็นยังวะนี่
อยู่ไส
ฮะ
อยู่ไส
ว่างูแล้วขนลุกที่ครับท่านผู้ชมบางทีนี่ระแวงนะครับเอาตรงๆผมระแวงนะครับระแวงจริงๆนะ
เอาจั่งซี้เราฟ้าว
เอาเอากล่องมันปะ
แม่นเอากล้องมาเบิ่งเลขธูปใส่อามแล้วเราฟ้าวกลับดีกว่า
ไป โอเคครับผมท่านผู้ชม
นะคะท่านผู้ชมไปค่ะ
ไปครับ นะครับ
ไปดูเลข
นี่แม่มองนี่แม่ท่านผู้ชมที่คอยเห็นแม่คอยเห็นอีหลีเออจ้องไปเห็นอย่างมันมานำนะครับท่านผู้ชมขนลุกมากๆเลยเอาแขนของขนลุกอีหลีไปไม่ได้ทูเท่านำเออนะครับท่านผู้ชมโอ้โหขนลุกนะครับจริงๆนะเออไม่ล้นไส้โตข่อยนี่
แม่น มันเบิด
เล็กตัวเดียวบ่
แม่น
นี่ไหมท่านผู้ชมบางคนบอกว่ามันมีคนมาดึงมาลงหรือเปล่าไม่มีนะครับถามว่าข่อยเดี๋ยวข่อยเห็นเองเออ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นมาอยู่นี่ท่านผู้ชมนะครับโอ้โหขนลุกไม่มีอะไรไม่มีปัญหานี่ไหมท่านผู้ชมสารตรงเนี้ยผมจำได้นะท่านผู้ชมคือมันจะมีแบบตะกี้มันมันมันจะดีกว่านี้มันจะดีกว่านี้
เห็นหนูอีหลีนี่แล่นมานี่
เห็นหนูบ่
แม่นแล้วก็แล่นไปบ่สามารถมากินข้าวหรือเปล่ามันมาอยู่นี่
มันแมนอยู่บ่ บ่หูคือกันเออมันอยู่มันมีข้าวเปลือกนะน้ำ
อือ
มันมีข้าวเปลือกนะครับท่านผู้ชมเด้อเออนะครับไปไปเบิ่งเลขธูปดีกว่าน้ำเอาดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชมเด้อขอโชคขอลาภเพิ่นหมดเอออะไรเนี่ยเสียงแพบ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 ไป
อ้าวเลขธูป
ตัวไหนเอาคือว่าจังสันเก้าร้อยปฏิ
แม่นเก้าร้อยเก้าศูนย์ศูนย์หรือว่าหก
ปาดเก้าศูนย์ศูนย์หรือหกศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชมเออ
เก้าสองศูนย์ก็ได้เพราะว่าศูนย์สองโต
แม่นบ่ โอ
ก็ส้ร้างน้องน้ำตีจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมของงวดวันที่
โอเคครับ ถูกต้องครับ ปาดหยิบเด็กเก้าร้อย นะครับนี่ครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
ปู่ฤาษีกัดเหล็กครับผมขอให้โชคดีกันสุขูสุคนนะครับกับปู่ฤาษีกัดเหล็กนั่นท่านผู้ชมเฮ้ย
ยาไหมอ่ะ
นั่นนี่นี่คือปัญหาที่เห็นจริงๆนะครับท่านผู้ชมเราเห็นกันจริงๆนะครับแบบนี้แหละครับเฮ้ยท่านผู้ชมขนลุกนะ โอ้โหเห็นเห็นครับ
เอาเก้าศูนย์ตรงกับอยู่นี่
แมนแมนนี่เก้าศูนย์ตรงกับตรงนี้ท่านผู้ชม
นี่ ใช่ค่ะตรงตรงกับตรงนี้
นี่ครับข้างบนนี้นะครับผมนะ
นี่
นั่นระวังนะน้ำห้องเครื่องมาสองคนเท่าตรงมิสติเด้อ ตรงมิสติตรงมิสติอีหลีอีหลีดูเนี่ยอยู่นี้นะครับท่านผู้ชมคือผมระแวงไปหมดแล้วนะ เอาจริงมาสองคน เอางี้เฮ้ยนั่นนั่นนั่นท่านผู้ชม
ไอ้อาร์ม เห็นแล้ว
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเคตามนั้นนะครับไป น้ำเอาที่กลับดีกว่าเฮา คือมันมันมันโดนมาได้เลยเด้เอาอีดี
กลับ
กลับตัวสั่นนะ
กลับค่ะท่านผู้ชมก่อนที
เออ ฮะ มันมันขนลุกเฮ้ยนั่นนั่นเอออีหยังนี่ เอา ไฟ ไฟ
ตาม
เออด้ามไฟ นั่น
อุ้ยแตก ไอ้อาม
อิหยังแตก
อ๋อนี่แองแองแตก
แองจังได มันเป็นแองวะนี่
แองน้ำแองน้ำแตกเลย
เอาบ่แองวะ
ท่านผู้ชม
เอา แองแตกมาที่นี่แองแตก โดนเมียซ้อมเพราะแองแตกนี่
ท่านผู้ชมงวดนี้ จังได้ก็แตก
ท่านผู้ชม
ว่าได้ก็เดินอันนึง
แองแตกครับผม เอาอีหลี เอา เอาให้กินเป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ยเอาลูกหลานมากับสองคนนะปูเด้อ ลูกหลานบ่ได้มาขอไอ้บ่ได้มาท่ามาอย่างนั้นปูลูกหลานมามาขอโชคขอลาภกันอีหลี เด้อปูเด้อ อ่า นะครับ
เนี่ยถอยอาม
ขนลุกไป ท่านผู้ชม นะครับขอให้โชคดี
ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้
นะครับ เห็นอีกแล้วท่านผู้ชม ตามนั้นครับโอเคผมรู้แล้วว่าปูให้แน่นอนไปท่านผู้ชมครับเอาตามนั้นนะครับผมท่านผู้ชมเด้ออย่าลืมเนี่ยคอยว่าลิ้นรั่วแล้วไปที่นี่
นะคะ
เออ เอาตามนั้นดีกว่านะครับขอโชคขอลาภกดไลค์กดแชร์ด้วย เอาตามนั้นแหละ
อืมไป
บอกยังไม่หลายไป
ครับนะคะท่านผู้ชม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ